ลุยค้นหา ยี่สิบสาม กำลังพลเรือหลวงสุโขทัยอับปางสูญหายอย่างต่อเนื่องวันนี้เป็นวันที่ห้าพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งสรุปผลการปฏิบัติการของเรือหลวงบางระจันในภารกิจสำรวจจุดเกิดเหตุเรือหลวงสุโขทัยจมค่ะว่าการปฏิบัติการเมื่อวานนี้ได้ใช้ยานใต้น้ำซีฟอกลงไปสำรวจแต่พบว่าคลื่นใต้น้ำแรงมากทำให้ยังไม่สามารถนำซีฟอกเข้าไปใกล้เรือได้รวมถึงการใช้นักประดาน้ำทั้งสองชุดด้วยเช่นกันเนื่องจากในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมจะมีความกดอากาศสูงอีกระลอกเข้ามาและวันนี้เรือหลวงบางระจันจะปฏิบัติภารกิจต่อเป็นวันที่สองซึ่งจะออกปฏิบัติภารกิจตั้งแต่เช้ามืดส่วนผลการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ยังคงสูญหายอีก ยี่สิบสาม นายตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้แม้ว่าจะมีการขยายพื้นที่และเน้นการหาบริเวณแนวชายฝั่งมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังไม่พบผู้สูญหายเพิ่มเติมซึ่งในช่วงเวลากลางคืนเรือหลวงสี่ลำยังคงปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องค่ะส่วนวันนี้ตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาก็เริ่มลาดตระเวนค้นหาตามแนวชายฝั่งโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่จะเน้นไปที่จังหวัดชุมพรค่ะโดยจะเพิ่มแผนการค้นหาในการจัดกำลังของศรชลและปภ.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ระดมเดินเท้าค้นหาตามเกาะต่างๆที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเกาะที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากค่ะต่อกันที่ตำรวจเค้นสอบสามคนสนิทพาประสิทธิ์เจียวกกหลบหนีค่ะสารภาพแล้วสองพาค้นห้องพักแถวสามย่านขณะกองปราบเตรียมรับโอนคดีผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าหลังเกิดเหตุนายประสิทธิ์เจียวกกจำเลยในความผิดฐานร่วมกันกู้เงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์จากคดีหลอกให้ร่วมลงทุนพยายามหลบหนีจากศาลอาญาโดยทางเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการกองปราบปรามพร้อมด้วยตำรวจสน.พหลโยธินได้ร่วมกันควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่ให้การช่วยเหลือนายประสิทธิ์จำนวนสามคนประกอบด้วยเลขาสาวกับแฟนหนุ่มและคนสนิทของนายประสิทธิ์มาสอบปากคำที่สน.พหลโยธินด้วยการแยกกันสอบสวนเพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ก่อนจะพาผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนก็คือเลขาสาวและแฟนหนุ่มขึ้นรถออกจากสถานีตำรวจเพื่อนำตัวไปตรวจค้นห้องพักแถวสามย่านเพื่อค้นหาพยานหลักฐานบางอย่างเพิ่มเติมหลังทั้งสองคนนี้ยอมรับสารภาพค่ะว่าได้ร่วมกันวางแผนให้การช่วยเหลือนายประสิทธิ์จริงๆพร้อมยอมรับด้วยนะคะว่าตามแผนที่วางไว้หากสามารถพาตัวนายประสิทธิ์ออกจากศาลได้จะพาไปที่ห้องพักแถวสามย่านเพื่อเปลี่ยนชุดปลอมตัวอีกครั้งจึงเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ต้องนำตัวไปตรวจค้นสถานที่ดังกล่าวเป็นการด่วน สำหรับกรณีของนายประสิทธิ์พยายามที่จะหลบหนีออกจากศาลเมื่อวานนี้นั้นนะคะเบื้องต้นทางกรมราชทัณฑ์ได้ส่งตัวเข้าแจ้งความเอาผิดที่สน.พหลโยธินแต่เนื่องจากคดีดังกล่าวถือเป็นเหตุอุกฉกรรจ์ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายรวมถึงเชื่อว่าน่าจะเป็นการทำเป็นขบวนการวางแผนเตรียมการมาเป็นอย่างดีทางกองปราบปรามจึงพร้อมที่จะรับโอนคดีดังกล่าวมาทำการสืบสวนสอบสวนซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะโดยทางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจะมีการแถลงข่าวรายละเอียดคดีนี้อีกครั้งที่กองปราบปรามในวันนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาค่ะ อย่างไรก็ตามแม้ขณะนี้ทางกองปราบยังไม่มีอำนาจในการเข้าสอบสวนนะคะเนื่องจากว่าต้องรอให้มีการโอนคดีเสร็จสิ้นก่อนแต่เพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปด้วยความรอบคอบรัดกุมจึงส่งเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการกองปราบปรามค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุร่วมในส่วนของการสืบสวนสอบสวนพยานหลักฐานต่างๆก็มีความคืบหน้าไปพอสมควรเลยค่ะไปดูต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในประเด็นทางการเมืองค่ะหมอระวีเร่งประสานเพื่อนสส หวังจะดันพรบเสริมสร้างสันติสุขนิรโทษกรรมทางการเมืองทันสมัยประชุมนี้ยืนยันค่ะกลุ่มอัมโนไม่ร่วมพรรคเพื่อชาติไทยแน่นอนนายแพทย์ระวีมาชมาดลสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงกระบวนการหลังจากยื่นร่างพรบเสริมสร้างสังคมสันติสุขพศ โดยบอกว่าหลังจากนี้จะดำเนินการประสานกับทางสสพรรคต่างๆค่ะเพื่อดูคะแนนเสียงสนับสนุนซึ่งตอนนี้ตนก็ส่งรายละเอียดเกี่ยวกับร่างพรบให้กับแกนนำทุกพรรคเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ก็คงต้องรอแต่ละพรรคคุยกันในพรรคก่อนค่ะโดยส่วนตัวคาดหวังนะคะว่าจะได้สสเกินครึ่งของสภาที่จะเห็นด้วยเพื่อจะได้เดินหน้าผลักดันร่างพรบให้ทันก่อนที่รัฐบาลนั้นจะประกาศยุบสภาในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่หากรัฐบาลประกาศยุบสภาก่อนค่ะร่างพรบนี้ก็ต้องถูกตีตกไปค่ะ ทางนี้มาถามถึงกระแสข่าวการยุบกลุ่ม สิบหก รวมกับพรรคเพื่อชาติไทยโดยบอกว่าเรื่องนี้นะคะน่าจะเป็นเพียงการคาดการณ์ที่จะร่วมมือกันเท่านั้นค่ะแต่ยังไม่มีการยุบรวมส่วนกลุ่มอัมโนนะคะไม่ขอรวมกับพรรคเพื่อชาติไทยอย่างแน่นอนค่ะ เฉลิมชัยกำชับกรมชลประทานเร่งซ่อมคันดินกั้นน้ำประตูระบายน้ำปากคลองมูโนะนราธิวาสค่ะหลังถูกน้ำกัดเซาะคาดสถานการณ์น่าจะดีขึ้นเร็วๆนี้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะคันดินกั้นน้ำบริเวณประตูระบายน้ำปากคลองระบายน้ำมูโนะที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเกิดการทรุดตัวลงไปค่ะทำให้ปริมาณน้ำไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนกรมชลประทานเองก็สั่งการให้สำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด นะคะเร่งระดมเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือกำลังพลไปซ่อมแซมปิดคันดินกั้นน้ำเพื่อชะลอความแรงของน้ำและลดการกัดเซาะเพิ่มเติมด้วยการใช้แผ่นเหล็กชีทไฟทำเป็นแนวป้องกันบริเวณด้านหน้าคันดินที่ชำรุดเพื่อป้องกันน้ำกัดเซาะหน้าดินเพิ่มเติมหลังจากนั้นก็วางกล่องลวดถักบรรจุหินใหญ่นะคะและก็กระสอบทรายหรือบิ๊กแบ็กเพื่อดำเนินการปิดทางน้ำโดยเร็วที่สุดค่ะเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน ส่วนบริเวณพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำโกลกค่ะที่เกิดการทรุดตัวก่อนหน้านี้ก็ส่งกำลังเสริมเครื่องจักรเครื่องมือนะคะและก็กำลังคนไปเพิ่มเติมแล้วก็จะเร่งวางกล่องลวดถักบรรจุหินและก็ถุงกระสอบทรายบิ๊กแบ็กนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลจากแม่น้ำโกลกเข้าพื้นที่ชุมชนตลาดมูโนและก็บ้านเรือนของประชาชนค่ะส่วนสถานการณ์น้ำภาพรวมในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะหลังเจอฝนตกหนักทั้งพื้นที่สงขลาสตูลยะลาปัตตานีนราธิวาสก็ส่งผลให้น้ำในลำน้ำต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะบางพื้นที่น้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำบ้านเรือนประชาชนและก็พื้นที่ทางการเกษตรกรมชลประทานก็เสริมกำลังติดตั้งเครื่องสูบน้ำเร่งสูบน้ำระบายออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อจะบรรเทาผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนให้ได้มากที่สุดปัจจุบันนะคะภาพรวมหลายพื้นที่ตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายลงไปแล้วค่ะส่วนแนวโน้มระดับน้ำในลำน้ำต่างๆนะคะเริ่มลดต่ำลงกว่าตลิ่งแล้วอย่างเช่นคลองหวะคลองละงูแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำโกลกเป็นต้นค่ะถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมคิดว่าสถานการณ์น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเร็วๆนี้ค่ะส่วนสภาพอากาศช่วงนี้ค่ะประเทศไทยตอนบนก็อากาศเย็นถึงหนาวนะคะภาคใต้ตอนล่างก็ยังคงเจอฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ภาคเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวภาคกลางรวมกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าเหมือนกันค่ะขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันค่ะทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงเจอฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลคลื่นสูงสองเมตรค่ะถ้าเจอฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรและในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกนึงค่ะจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้เพราะฉะนั้นประเทศไทยตอนบนก็จะเจออากาศเย็นถึงอากาศหนาวอุณหภูมิลดลงอีกค่ะ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็มีกำลังแรงขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูงได้ถึง สองถึงสาม เมตรเลยค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะอากาศเย็นค่ะมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะและปิดท้ายกันที่ประเด็นทางเศรษฐกิจค่ะอธิบดีกรมศุลกากรมั่นใจค่ะจัดเก็บรายได้ไตรมาสแรกปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทะลุเป้าที่วางไว้หลังการเปิดประเทศและโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายนายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมศุลกากรเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะว่ายอดการจัดเก็บรายได้ในช่วง สาม เดือนแรกของกรมศุลกากรตามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะเกินเป้าที่วางไว้เนื่องจาก สอง เดือนก็คือช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนการจัดเก็บทั้งสองเดือนเกินกว่าเป้าที่ตั้งไว้ค่ะทำให้ไตรมาสแรกของปีงบประมาณจะเกินกว่าเป้าที่ตั้งไว้ขณะที่การเปิดประเทศและโควิด สิบเก้า ที่คลี่คลายลงไป ทำให้การจัดเก็บรายได้นั้นกลับมาเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามค่ะการจัดเก็บรายได้ทั้งปีนะคะคงต้องติดตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรแต่เบื้องต้นไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNNews Breaking News